ดง
ไปแล้วไปแล้ว
ดงเขาพาน้าไปเบิ่งงานอยู่ลพบุรี
เออ
บัดนี้เขาว่าไม่นี่ เขาขวดไว้เนาะ เขาปลูกผักใส่โฟมแหม น้าเลยว่าฮูนี่เหยาะใส่กี่ใน ฮูนี่ใส่กี่ใน ที่กุหลาบเศร้าว่าแม่นี่เจ้าก็ว่าจักเม็ดเนี่ย บ่ กูฮู้โพดแต่กูบ่เว้ากันเลย บัดนี้เขาว่า เขาตอบมาจะใส่กี่เม็ดก็ได้ แสดงว่ามันฟัง
มันฟังออก
เออ เลยเว้าเล่าไปเลยว่ากูฮู้โพดหั่นเนาะ กูบ่เว้าซื่อๆ ฮูนี่ใส่กี่ใน เขาก็ว่ากันหัวเนาะ นี่ไง เจ้าเป็นหยังคือว่าซั่น ว่าซั่นล่ะ กูฮู้อยู่ว่ามันฟังลาวออก เขาบ่ออก ใส่กี่เม็ดก็ได้ รูนี้มันว่า
ใส่เขี้ยวหมาก ตำหมาก
ไม่ จะไปใช้เอา จะได้เหรอ
มาได้กินข้าวอิ่มพอดี
มากินข้าวพอดี
มาเมื่อคืนแล้วก็กินข้าวอยู่
เมื่อคืนก็กินข้าวอยู่ บ่งั้นก็
ลักมาแต่เมื่อคืนนี่ ห่วย ลักมามื้อเช้าว่าซั่น พ่อมันยังท้องกึ่ง บ่มีแนวฝากกึ่ง
อ๋อ
ฝากก็แบบนี้เนาะ
อันกลางเว็นก็บ่ได้มา ไปปลูกต้นไม้